ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนเพื่อนทุกท่าน พบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับ 094 757 0556 add ไลน์เบอร์นี้เบอร์เดิมเลยนะครับพี่เบอร์นี้เบอร์เดิมเลยนะจ๊ะพี่ ดูกันองค์แรกเลยพี่ไม่เสียเวลาครับหลวงพ่อเงิน ไม้โพแกะโคตรเก่าเลยพี่ หน้าตัก5 นิ้ว นี่พี่ นิยมนะเขาเล่นหากันนะพี่ไม้โพแกะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่ 1,500 บาทเงินสดเท่านั้น ปลายทางบวก50 บาท ปลายทางบวก50 บาท โคตรน่าใช้พี่หายาก หายากไม้โพแกะพี่ไม้โพแกะหาโคตรยากเลย ตรงตำรานะพี่นะตรงตำรานะตำรามีนะหากันยากมาก มีสุโขทัยครับพี่9 นิ้วฐานช้าง โหพี่เอ้ยโคตรสวยเลยพี่ โคตรสวยเลยพี่ โคตรสวยเลยพี่ฐานช้างครับ พี่ดูครับ สวย สวยมาก ไปดูนะครับสวยสุดๆ ขออนุญาตนะ อาจจะวินหัวนิดๆพี่เนาะก็จะพลิกผันบ้างเนาะ นี่ครับพี่ ผมจะขยับไปใกล้นะค่อยๆดูนะครับพี่ ไม่รีบไม่เร่งนะครับพี่ใจเย็นนะนี่ครับ สวยสุดๆ9 นิ้วพี่ ฐานช้าง 3,500 บาทครับพี่ พระสุโขทัยโคตรสวยเลย นิ้วละแสน200,000นะเขาเล่นหากันนะพี่ นิ้วละ200,000นะ ไปดูครับ ไปดูครับโคตรเก่าโคตรสวยเลย 3,500 บาทรวมส่งให้ทุกกรณี จะเงินสดหรือเก็บปลายทางผมส่งให้เลย แต่พี่สะดวกครับ ปิดกระบอกครับ ขออย่างเดียวอย่าปิดเล่นพี่พระหายากเสียเวลาคนอื่นเขา นะครับ นี่พี่ดูดินไทย โอ้โหพี่เอ้ย หัวใจละลาย โคตรเก่าเลย โคตรเก่าเลยพี่ นะครับ พี่ชอบพี่โทรมาพี่ add ไลน์มาครับพี่ หายากสุดๆหายากสุดๆนะพี่นะ หายากสุดๆชอบโทรชอบ add ไลน์ครับตัวต่อไปครับ มีดมีดมีด มีดมีดมีด มีดมาอันนี้เหลืออีกด้ามหนึ่งนะด้ามเมื่อคืนขายไปแล้วนะ คนละด้ามกันนะจ๊ะ ด้าม ปอก จับเงิน กระดูกกรามช้างปอก ช้างมีพุทธคุณแม้กระทั่งขี้ช้างนะ ขนช้างหางช้างก็มีพุทธคุณนะพี่ ด้าม เขี้ยวหมูตัน ด้าม เขี้ยวหมูตัน ชอบโทรชอบแอดไลน์ครับ มีดเก่าๆ มีหลวงพ่อเดิมครับพี่ เอา1,300เอา1,300ปลายทางบวก50 บาท พระขัน9 นิ้ว พระขัน9 นิ้ว9 นิ้วนะ อันนี้9 นิ้วนะพ่อเดิม มีลูกค้าจองเขาก่อนแล้วไม่เอาละหายไปเลยนะฮะเสียเวลาคนอื่นซื้อมาต่อกันเต็มเลย โทรมาจะเอา ติด พอจริงๆไม่เอา เอามาไลฟ์ใหม่ แต่ก็ไม่เป็นไร จับเงินจับเงิน จับเงิน จับเงินวันนี้เอา1,400พอ เอา1,400พอ9 นิ้วนะนี่9 นิ้วนะ ไม่ใช่5 นิ้วนะอันนี้9 นิ้วนะเอา1,400จบข่าวชอบโทรชอบแอดไลน์ครับ ใครชอบก็ซื้อครับไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ขายคนที่ชอบนะจ๊ะ งดดราม่านะจ๊ะพี่จ๋าพระผมก็เอามาเนาะเอามาไลฟ์พี่ดูเอานะชอบก็ซื้อไปครับ มาตะกรุดคาดเอว ตะกรุดเข้าเอวหลวงพ่อเดิม ผมได้มาใหม่ จานเต็มเลย จานเต็มเลยพี่ เชือกไม่มีขาดเลยนะพี่นะเชือกสวยนะ ไม่มีขาดเลย มาเอา600เอา600พอคาดเอวเนี่ย600ปลายทางบวก50วันนี้ผมอยากขายมาชุดพระเดิม ชุดพระเดิม ยกชุดเลย ชุดหลวงพ่อเดิมยกชุด ชุดหลวงพ่อเดิมยกชุด เอา700พอเอา700ครับเอา700ตะกรุดปุสุกนี่ลายจระเข้ขบฟันพี่ ไปดู นี่แหละจระเข้ขบฟัน ลักแดงๆนี่ยุคต้นๆนะพี่นะยุคต้นๆเลยนะ ลักแบบเนี้ย นี่ลักแบบเนี้ยลักแดงๆแบบเนี้ย ปุสุก บุสุก แล้วโคตรเก่าเลย เอาเบาๆเนี่ยนะเอาเบาๆนะเอา900 บาท เอา900พอ วันนี้ผมอยากขายมากุดพ่อเดิมตะกรุดลูกขั้นปลาตะเพียนพ่อเดิม วันนี้ผมอยากขาย ลูกขั้นลูกขั้นลูกขั้นมาครับ วันนี้ผมอยากขาย ครบสวยทุกเม็ดเด็ดทุกองค์ผมเอา500 บาทแล้วกันโปรโมชั่น ปลายทางบอก50ขายไม่ได้ถือว่าโชว์พี่500อันเดียวด้วยขายอยากขายแค่นี้ นี่พี่ แหวนมหาอุดหยุดกระสุน แหวนมหาอุดหยุดกระสุนหัวแร่เหล็กไหล หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา นี่แหวนหล่อโบราณนะมหาอุดหยุดกระสุนนี่ แร่เหล็กไหล หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา รู้ได้ไงพ่ออิ่มครับเข้าไปดูใน Google เลยครับ search ไปเลย ตอนนี้แหละพี่จะขึ้นมาให้เพลิบ พ่ออิ่มครับ พ่ออิ่มครับพี่เอา600 600มหาอุด600กุมารพ่อเต๋ไม่ใช่พี่พระกิ่งพ่อเต๋พิมพ์ใหญ่ พระกิ่งหรือพ่อเต๋พิมพ์ใหญ่ ใช่ พระกิ่งพ่อเต๋ เอา600โอ้สวยๆอย่างนี้ไม่ซื้อได้ไง นี่มา พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำบุตรทวด สวย สวย สวยมาก โอ้โหใจละลาย พี่600 600 บาทครับชอบโทรครับ ชอบ add ไลน์จ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวมาดูกันต่อนะพี่นะอันนี้ก็จะจัดจ้านหน่อยวันนี้อยากขาย พี่ วันนี้มีหลายพิมพ์นะมาบ้านมาได้ ผมขายองค์ละ10,000เมื่อก่อนเนี้ย วันนี้ผมเอาองค์ละ1,000องค์ที่หนึ่ง และบางไผ่เสี้ยนเต็มเลย นี่ เขาต้องดูที่เสี้ยนนะและบางไผ่ไปดูข้างนี่เห็นไหม องค์ที่หนึ่ง แล้วคนละพิมพ์เรื่องนี้มาขายให้มาแบ่งให้1,000 บาท 1,000 บาทองค์ที่สอง พระปิดตาแร่บางไผ่ เสี้ยนเต็มเลย1,000 บาท 1,000 บาทพระปิดตาแร่บางไผ่องค์ที่สาม เสี้ยนเต็มเลยพี่ มาบ้านเข้ามาได้ 1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาท สุดยอดครับพี่ พิมพ์นี้สวย องค์ที่สี่ โอ้โหแหมสวยโคตรสวยเลยเส้นเต็มองค์พระเลยพี่ พี่ชอบองค์ไหนองค์ที่สององค์ที่สามก็บอกมาเลยนะนี่องค์ที่สี่นะ พระปิดตาแร่บางไผ่พี่1,000 บาท เราขายกันเป็นแสน นี่ครับ ชอบโทรชอบ add ไลน์ครับ ไอ องค์ที่ห้า นี่ครับพี่1,000 บาทจะพี่1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาทครับชอบโทรชอบ add ไลน์มาครับพี่5 องค์แล้วพี่นะเอา5 องค์ก่อนเอา5 องค์ก่อนนะเดี๋ยวดูอย่างอื่นบ้าง หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายจีวรคว่ำเนี่ยโคตรสวยเลยพี่ จมูกชมพู่หัวเป็นบาทพระผิวพรรณอมเหลือง พระหล่อโบราณผิวจะไม่เรียบตึงเนี่ยสวยฮะเบ้าประกบหนาๆเนี่ยพี่1,000 บาทจ้ะ1,000 บาทจ้ะ1,000 บาทจ้ะพี่ นี่พิมพ์ขี้ตาครับ1,000 บาทจ้ะ1,000 บาทจ้ะพี่จ๋า1,000 บาทครับพี่ นี่พี่ปิดตาพ่อเชย ลักร่อนๆแตกๆครับพี่ นี่พ่อเชยบางกระสอบ ดูหลักดี แตกเต็มเลยเก่าๆแห้งๆเนี่ย พระหลักแสนหลักล้านหมอเอาพันเดียว 1,000 บาทพ่อเชยครับพระปิดตาพ่อเชยวัดบางกระสอบ 1,000 บาทชอบโทรชอบ add ไลน์มาครับ 094-757-0556 ปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่เนื้อสำริด แก่ทองครับพี่เนื้อเดียวมันแพบขนาดเนี้ย ปู่เอี่ยมวัดหนังครับ มี3พิมพ์3องค์นะผมอ่ะ1,000 บาทองค์ที่หนึ่งปู่เอี่ยมวัดหนัง องค์ที่สอง1,000 บาท องค์ที่สาม1,000 บาท พี่ๆท่านไหนเฉพาะองค์ไหนทักมานะครับผมรอพี่อยู่นะครับ